สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 27 ตุลาคมครับ บอลอาจจะไม่เยอะนะฮะ แต่ผมอยากจะทำคลิปครับ มาลงทุนกันซะหน่อยนะฮะ วันนี้ 4 คู่ที่คัดมาครับ ตี 1:30โบคุมเปิดบ้านเจอไมล์05 ตี 2ตรงครับกิโรนาเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโก้และอีก 1 คู่ครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้เนี่ยผมจัดให้เป็นคู่จัดกิจกรรมทายผลสกอร์ด้วยนะครับคิดว่าพาเลซกับสเปอร์จบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลย ใครทายถูกอย่าลืมทักมารับรางวัลกับผมที่ไลน์แอดบอล88ด้วยนะ และคู่ของแถมอีก 1 ตัวครับ ไปที่บอลซาอุกันบ้าง อัลฮิลาลเปิดบ้านเจอกับอัลอาลีนะครับ บอกเลยวันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะ หลายๆ ตัวข้อมูลมันค่อนข้างจะเข้าทางอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าพร้อมจะรับฟังกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยคู่แรกกันเลยฮะ ผมขอเริ่มจากบอลลีกหลักก่อนละกันนะครับผมก็ไล่เรียงตามเวลาเลยครับตี 1:30ฮะฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันโบคุมเจอกับไมนซ์ 05นะครับทั้ง 2 ทีมนี่เป็นทีมที่สุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นมากนะในช่วงต้นฤดูกาลนะครับบ๊วยกับรองบ๊วยเจอกันครับโดยโบคุมครับเป็นรองบ๊วยครับ8นัดมี 4 คะแนน ยิง 6 เสีย 21 ครับประตูได้เสียติดลบ 15 ส่วนทางฝั่งไมนซ์ 05ครับ8นัดมี 2 คะแนนเท่านั้นครับยิง 7 เสีย 22 ประตูติดลบอยู่ 15 ลูกเหมือนกันนะครับผมคือแย่พอๆกันเลยนะฮะเน่าพอๆกันเลย ผลงาน 5 นัดหลังสุดนี่ไม่ต้องสืบครับไม่มีใครเก็บชัยชนะได้แม้แต่เกมเดียวครับโบคุมเนี่ยเสมอ 1 แพ้ 4 ครับส่วนทางฝั่งไมล์ก็เสมอ 1 แพ้ 4 เหมือนกันเลยฮะโอ้ที่น่ากลัวคือเสียประตูเยอะพอๆกันด้วยนะครับแต่ถ้าพูดถึง head to head นะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยฤดูกาลก่อนไมล์ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะในบุนเดสลีกาเนี่ยแหละเกมเหย้าเนี่ยชนะ 5-2 เกมเยือนชนะ 2-1 นะครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงหลังไมล์มีผลงานที่ดีกว่าโบคุมนะฮะแต่ถ้าเกิดนับย้อนหลังไปยาวๆก็ถือว่าสถิติสูสีกันครับคราวนี้มาดูที่สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเอาตั้งฝั่งเจ้าถิ่นโบคุมก่อนละกันนะฮะตัวเจ็บเยอะมากๆครับโดยเฉพาะไอ้ตัวที่แบบเพิ่งจะย้ายมาใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวยืมหรือว่าตัวที่ซื้อมาก็ตามแต่ครับจากทีมอื่นๆทีมนอกลีกนะครับเจ็บแทบจะทั้งหมดครับยังไม่ได้ใช้งานตัวผู้เล่นใหม่ๆเลยนะฮะแถมไอ้ตัวที่เป็นตัวหลักครับยกตัวอย่างเช่นกองกลางอย่างแพทริกออสเตอร์ฮาเก้นะครับผมวัย 23 ปีนี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อครับรวมไปถึงไอ้ตัวนี้นี่ขาดไปตอนนี้น่าจะกระเทือนเหมือนกันนะกองหน้ายิ่งไม่ค่อยมีกอนซาโล พาเชนเซียครับผมกองหน้าโปรตุเกสนะครับวัย 29 ปี ซึ่งเจ้าตัวก็ยิงประตูได้แมตช์ที่แล้วด้วยในนัดที่แพ้ไฟรบวกไป 1-2 นะครับวันนี้ก็จะลงสนามไม่ได้เช่นกันนะฮะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะไอตัวหลักอื่นๆนี่อย่างเควินสโตรเกอร์อาจจะต้องรอเช็คฟิตอีกด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็เด็กเก่ามาด้วย ส่วนตัวหลักอื่นๆครับผมอย่างทาคุมะอาซาโนะนะฮะรวมไปถึงทางด้านของแอนโทนีโลซิล่านะฮะกองกลางฝรั่งเศส แล้วก็ เซนเตอร์ฮาฟอย่างเคเวนชลอตเตเบกนะครับอันนี้น้องชายของไอชลอตเตเบกที่อยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ3ตัวนี้พร้อมลงสนามได้เหมือนเดิมนะครับแต่ต้องบอกว่าอาร์เซนอลนี่ฤดูกาลนี้นี่ฟอร์มที่เล่นกับโบคุมเนี่ยไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเหมือนฤดูกาลก่อนนะขณะที่ทางฝั่งไมน์ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับในเรื่องสภาพความพร้อมนะฮะโจนาธานเบอร์การ์ดครับกองหน้าที่เป็นดาวยิงของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วยิงไป11ลูกนะฮะนี่เด็กปั้นของสโมสรเลยก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอยู่นะครับวันนี้ลงสนามไม่ได้ชัวร์ๆแล้วก็ล่าสุดนี่อันวาเอลกาซี่นะครับกองหน้าอีกหนึ่งรายนะฮะเลือดดัชตัวนี้เนี่ยก็มีติดโทษแบนนะวันนี้ลงสนามไม่ได้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับโดยหลักๆก็จะประมาณ2ตัวนี้นะฮะผมที่ค่อนข้างจะมีผลกับทีมหน่อยตัวอื่นนี่อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ในส่วนของ11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยผู้เล่นเกาหลีใต้ครับอย่างทางด้านของลีแชซุงนะฮะวันนี้พร้อมลงสนามให้กับทีมได้แน่นอนนะฮะรวมไปถึงทางด้านของไบรอันกูด้าอันนี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งวัย19 ปีที่แบบเล่นใช้ได้มากๆนะในช่วง8นัดที่ผ่านมาครับกองกลางที่คอยคุมเกมอย่างแดนนี่ดาคอสตารวมไปถึงทางด้านของเรนโดบาเรโรนะฮะอันนี้กองกลางทีมชาติลักเซมเบิร์กตัวจริงวันนี้พร้อมลงสนามครับถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยผมว่าไมล์ก็ดูแล้วสมบูรณ์กว่าโบคุมประมาณนึงนะคือนัดเนี้ยค่อนข้างจะสำคัญกับทั้ง2ทีมแบบมากคูณ2นะครับเพราะว่ามันเป็นการเจอกันเองมันเป็นการตัดแต้มคู่แข่งกันเองนะครับคู่แข่งหนีการตกชั้นฮะซึ่งถ้าเกิดวันนี้โบคุมเอาชนะไมล์ได้นี่คือการันตีเลยว่าฉีกไมล์ไปแน่ๆเลยฮะต้องมีแบบ5คะแนนเต็มๆในขณะที่ถ้าไมล์ชนะโบคุมได้นี่ก็คือหมายความว่าหนีบ๊วยมาได้นะแล้วจะแซงโคโลนทีมอันดับ16ขึ้นไปด้วยนะครับผมก็ถือว่ามีผลอย่างมากเช่นกันแต่โบคุมเนี่ยเป็นทีมที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาพวกเขาเล่นในบ้านเนี่ยถ้าเจอกับทีมใหญ่ๆอย่าง top 4ของลีกเนี่ยส่วนใหญ่จะทำผลงานได้ดีครับยันเสมอได้แต่เมื่อไหร่ที่เจอทีมที่อันดับต่ำกว่านั้นลงมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะแพ้นะอันนี้ก็แปลกเหมือนกันแล้วช่วงหลังๆถ้าเอาตรงๆไมล์เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนับตั้งแต่เกมที่เสมอกลัดบัตร 2-2 เนี่ยจนมาถึงล่าสุดเกมล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้บาเยิร์น 1-3 ก็จริงครับแต่รูปเกมนี่ถือว่าโอเคเลยนะก็เหลือเป็นแค่กองหลังที่ยังดูหลวมไปหน่อยแต่เรื่องระบบทีมการต่อบอลอะไรผมว่าดูแล้วน่าพอใจโอเคใช้ได้เลยนะครับอีกทั้งที่ผมมองว่าวันนี้ไมล์น่าลงทุนนะก็คือว่าเรื่องของ head to head นะครับในการเจอกับโบคุม10 นัดหลังสุดนะฮะชนะ8เสมอ1แพ้1ในบุนเดสลีกานะครับถ้าเกิดนับแค่เฉพาะในฟุตบอลลีกอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันมองว่าอาจจะเป็นในทรงของงูเหลือมกับเชือกกล้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจมองได้แบบนั้นเหมือนกันนะครับราคาเปิดมาเสมอเจ้าบ้านโบคุมนะฮะคู่นี้ผมขอเลือกทีมไมล์ทีมเยือนละกันผมเชื่อว่าไม่น่าแพ้นะอย่างแย่แค่เสมอแล้วก็แยกย้ายกันไปไม่ได้ไม่เสียละกันนะครับดูแล้วลงทุนฝั่งทีมเยือนน่าจะอุ่นใจกว่าฮะ คราวนี้มาดูรอบตี 2ตรงกันบ้างนะครับไปที่สเปนครับกับศึกลาลิก้าลีกครับคีโรนาทีมฟอร์มดีฤดูกาลนี้ครับเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโก้นะฮะ ผลงานทั้งคู่นี่ต่างกันราวฟ้ากับเหวนะในช่วง 10 แมตช์แรกของฤดูกาลนะครับกิโรนาเนี่ย10 แมตช์เก็บได้ 25 คะแนนเต็มครับเป็นจ่าฝูงร่วมกับเรอัลมาดริดนะฮะเป็นรองแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเองครับยิง 24 เสีย 13 นะครับประตูได้เสียบวก 11 ส่วนทางฝั่งเซลตาบิโก้ทีมเยือนครับ10 นัดมีเพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้นครับยิง 10 เสีย 18 ประตูได้เสียติดลบ 8 ครับรั้งอยู่อันดับที่ 18 นะฮะในโซนตกชั้นด้วยวันนี้กิโรนาเล่นในบ้านนะค่อนข้างจะได้เปรียบเลยทีเดียวนะครับแล้วมาดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับกิโรนาชนะ 4 แพ้ 1 ครับแมตช์เดียวที่แพ้คือการแพ้จ่าฝูงเรอัลมาดริดนะที่เหลือพวกเขาตบเกลี้ยงหมดเลยแล้วก็โอ้โหเกมหลังล่าสุดนี่เจออัลเมเรียไปก่อน 2-0 นะครับพวกยิงแซงมา 5 ลูกนะชนะ 5-2 เกมรุกดุดันมากๆครับส่วนทางฝั่งเซลตาบีโก้ครับช่วงหลังไม่รู้เป็นอะไรนะฮะเละเทะโดยเฉพาะกองหลังครับ2นัดหลังสุดนี่เสีย 5 ประตูนะฮะ5 นัดหลังสุดเนี่ยเสมอ 2 แพ้ 3 ยังไม่ชนะใครเลยครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านก็โดนแอตมาดริดเนี่ยบุกมาตบถึงถิ่นฮะ0-3 แต่สถิติในการเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าเซลตาดีกว่านะฤดูกาลที่แล้วครับเซลตาบิโก้ก็ทำได้ดีกว่าครับเล่นในบ้านเนี่ยเสมอ 1-1 ครับส่วนเกมเยือนที่สนามแห่งนี้ล่าสุดเนี่ยเซลตาบิโก้บุกมาเฉือนเอาชนะได้1-0นะครับแต่ถ้าเกิดนับแบบ head to head โดยรวมจริงๆก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีฮะสลับกันแพ้แล้วก็ชนะกันไปส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นกิโรนาเนี่ยผมต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคือไอตัวที่มันเจ็บอยู่ 4-5 ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก ริชาร์ดอาเตโรนะฮะหรือว่าจะเป็นทางด้านของโจเอลโรคาแล้วก็ฮวนคาร์ลอสอะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นตัวที่มันเจ็บตั้งแต่ก่อนฟุตบอลเปิดฤดูกาลอยู่แล้วครับไม่มีผลกับทีมเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวกองกลางตัวหลักอย่างโทนี่วิลล่านะฮะที่ฤดูกาลก่อนเนี่ยเป็นกองกลางตัวหลักของทีมนะฮะก็ไม่ได้ใช้งานเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับแต่ทีมก็มีผลงานที่ดีมาโดยตลอดนะผมก็เลยมองว่าพวกเขาเนี่ยถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์นะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ย11 ตัวผู้เล่นแมตช์ก่อนที่ถล่มอัลเมเรียก็พร้อมลงสนามได้ครบครับโดยเฉพาะกองหน้านะฮะอย่างอาเต็มดอฟบิกนะครับผมที่ยิงไป 2 ประตูเมื่อแมตช์ที่แล้วนะไปมาๆนี่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวนี่ยิงไปแล้วเนี่ย5ลูกนะครับจากการลงสนาม 10 เกมนะฮะโอ้ซื้อมาจากดานิโปร 7 ล้านยูโรนี่โคตรคุ้มเลยนะแผงกลางครับอย่างพวกอีวานมาตินนะฮะแล้วก็ทางด้านของซาวิโอครับกองกลางวัย19 ปีจากบราซิลนะครับแล้วก็ยังเคียวเฮเรรากองกลางเวเนซุเอลาไอ้พวกเนี้ยที่เป็นหัวใจหลักของทีมพร้อมลงสนามได้ทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งของเซลตาบีโก้ครับวันนี้ 2 ตัวที่เจ็บนะครับเป็นตัวหลักนะก็จะเป็นโจเซฟไอดูครับกองหลังกาหน้า 1 ตัวที่เพิ่งเจ็บไปเมื่อแมตช์ที่แล้วมีปัญหาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อครับรวมไปถึงมิไฮโลริสติชนะครับผมที่ก็เพิ่งเจ็บแมตช์ที่แล้วเช่นกันครับสำหรับกองหลังเซิร์ฟรายนี้ย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อฤดูกาลนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็จะขาด 2 กองหลังตัวหลักไปนะครับโอ้โหหลังยิ่งยุบเลยนะแบบนี้แถมยังต้องรอเช็คความฟิตทางด้านของชาวเปเรสอีก1รายด้วยนะครับซึ่งตัวนี้อาจจะไม่ได้ยิงเยอะอะไรแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบคอยประสานงานคอยประสานเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเลยทีเดียววันนี้ต้องบอกว่าเซลต้าเนี่ยสภาพทีมเนี่ย แย่กว่ากิโรนานะวันนี้งานหนักน่าจะอยู่ที่ทางด้านของจอร์เกนสตรานลาเซนแล้วก็ทางด้านของโจนาธานบัมบ้านะครับที่แบบอาจจะต้อง ทำงานหนักซะหน่อยครับรวมไปถึงฟานเบลทานด้วยนะฮะอันนี้กองกลางตัวหลักของทีมเลย 3-4 ฤดูกาลหลังสุดส่วนยาโกอัสปาร์ตเองก็โอเคครับวันนี้พร้อมลงสนามแต่อย่าลืมนะว่าเจ้าตัวอายุ 36 แล้วนะครับอาจจะพึ่งพาอะไรไม่ได้มากเหมือนช่วง 3-4 ฤดูกาลที่ผ่านมานะอันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับกิโรนาฤดูกาลนี้เริ่มต้นด้วยฟอร์มแกร่งแบบสุดๆเลยนะคือพวกเขาเนี่ยได้ผลการแข่งขันที่ดีไม่พอนะรูปเกมมันดีด้วยเรื่องของเรื่องมันไม่ใช่แบบชนะเหมือนฟุกๆจังหวะได้แบบโอ้โหเข้าทางพอดีอะไรพอดีนะครับผมคือมีมาดริดทีมเดียวอะทีมระดับแบบระดับ top ของลีกอะที่ปราบเขาอยู่นะฮะที่เหลือนี่ปราบไม่อยู่เลยนะแม้กระทั่งบียาร์เรอัลเองเนี่ยเล่นในบ้านยังแพ้เลยรวมถึงเซบีย่าแล้วก็เรอัลโซซิแดดด้วยนะครับที่พูดมานี่คือเปิดบ้านแพ้กิโรนาทั้งหมดเลยนะผมบอกเลยว่า10นัดที่ผ่านมาผลงานชนะ8เสมอ1แพ้1เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องฟลุกครับผมพวกเขามีการเตรียมตัวอย่างดีผู้เล่นหลายๆคนนี่คือเล่นกันได้แบบเข้าระบบเข้าขากันมากเลยกลับกันกับเซลตาบีโก้ครับที่10เกมแรกเนี่ยชนะแค่1เสมอ3แพ้6นะครับฟอร์มแบบแย่มากแล้วกองหลังก็เจ็บด้วยนะฮะเกมรับแย่เหลือเกินนะครับคือเป็นผลงานของพวกเขาที่แบบแม่งแย่ที่สุดออกตัวแย่ที่สุดครับในรอบประมาณแบบโอ้โหเกือบประมาณเกือบ20ปีอ่ะ18ปีเลยนับตั้งแต่ปี 1995 ที่พวกเขาเคยฟอร์มแย่ได้ขนาดนี้นะฮะแล้วกุนซือที่คุมตอนนี้ครับราฟาเอลเบนิเตสฮะเก้าอี้ร้อนฉ่าละวันนี้คงต้องเคี่ยวสุดชีวิตแหละแต่การบุกไปเยือนกิโรนาบอกเลยว่าไม่ใช่งานหมูเลยครับคือกิโรนาอย่างที่รู้กันว่าฟอร์มตอนนี้ดีมากๆนะผมว่าด้วยสภาพตัวผู้เล่นอย่างเซลตาบิโก้นะตอนนี้แถมเห็นเกมหลังๆที่พวกเขาแพ้แพ้แพ้มาเนี่ยคือทรงมันไม่ได้ทรงมันไม่ผ่านนะเกมรับมันแย่เกินไปครับวันนี้เล่นกับกิโรนานะผมว่าไม่น่ารอดครับ1ลูกยังไงกิโรนายิงได้อยู่แล้วนะฮะ3แต้มอยู่ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นคราวนี้มาดูอัตราต่อรองครับตอนแรกนึกว่าต่อแพงนะฮะต่อแค่ครึ่งลูกเท่านั้นเองโอ้แบบนี้ผมขอเลือกอยู่เจ้าถิ่นกิโรนาได้เลยคู่นี้ผมขออนุญาตบอกเป็นทีเด็ดประจำคลิปเลยก็ได้นะว่าผมมั่นใจที่สุดเลยนะครับผมอ่ะลงทุนทางฝั่งเจ้าบ้านกิโรนาครับ ถัดมาเรามาดูคู่เอกของคลิปนี้ดีกว่านะครับคู่กิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะฮะคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะฮะเตะตี 2ตรงเหมือนกันเลยเตะเวลาเดียวกันกับกิโรนานะครับโดยทางฝั่งทีมเยือนพาเลซครับตอนนี้รั้งอยู่ที่11ของตารางครับ9นัดมี12คะแนนยิง7เสีย11นะ7-11ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับจ่าฝูงเดี่ยวด้วยนะ9นัดมี23คะแนนครับนำแมนซีอยู่2คะแนนยิง20เสีย8ประตูได้เสียบวก12ครับผลงานฤดูกาลนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะแล้วถ้าเทียบผลงานกับพาเลซในช่วง5แมตช์หลังต้องบอกว่าดีกว่าเยอะครับสเปอร์เนี่ยชนะ4เสมอ1ครับ3เกมหลังสุดชนะรวดเลยนะฮะรวมไปถึงเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไป2-0ด้วยนะครับก็ช่วงนี้ถือว่าฟอร์มขึ้นหม้อนะขณะที่พาเลซครับ5เกมหลังชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดบุกไปเยือนนิวคาสเซิลโดนกดไปกระจุยกระจาย0-4ฮะเละเทะครับไม่รู้จะสู้กันได้หรือเปล่า ฤดูกาลก่อนเจอกันนี่พาเลซยิงสเปอร์ไม่ได้เลยนะสเปอร์ตบเหย้าตบเยือนครับเกมเหย้า 1-0 เกมเยือนชนะ 4-0 ครับ5เกมหลังสุดที่เจอกันสเปอร์ชนะ 4 พาเลซชนะได้เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมโอ้ต้องบอกว่าวันนี้นี่ สิ่งเดียวที่พาเลซได้เปรียบคือการได้เล่นในบ้านนะนอกนั้นไม่มีอะไรได้เปรียบเลยครับคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้งคู่กันบ้างดีกว่านะฮะทางฝั่งพาเลซครับตัวเจ็บเซตเดิมครับไม่ว่าจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันครับผู้รักษาประตูตัวสำรองแล้วก็เจมส์ทอมกินนะฮะกองหลังตัวหลักของทีมเมื่อฤดูกาลก่อนยังคงเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ล่าสุดนี่เอเบริชีเอเซ่นะฮะก็ถือว่าเป็นแนวรุกตัวหลักอีกตัวหนึ่งเจ็บมา2แมตช์แล้วนะครับวันนี้เนี่ยรายงานข่าวว่ายังไม่พร้อมลงสนามเหมือนเดิมนะครับจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแต่นั่นยังไม่น่ากลัวเท่ากับการที่มิเชลโอลิเซ่เนี่ยต้องรอเช็คฟิตด้วยนะไม่รู้ว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่านะครับกลายเป็นว่าเกมรุกนี้จะขาดไปหลายตัวเลยทีเดียวนาธานเฟอร์กูสันครับกองหลังอังกฤษรวมไปถึงเจฟฟี่ชลุปก็อาจจะต้องรอเช็คฟิตด้วยอีกเช่นกันนะครับส่วนฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับตัวเจ็บเซตเดิมไม่มีเปลี่ยนครับโรดิโกเบนทันคูอีวานเปเรซิชไรอันเซเซยองนะฮะไมเนอร์โซโลมอนอันนี้ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ใช้งานบ่อยหน่อยแต่2แมตช์หลังไม่ลงก็ไม่มีปัญหานะแล้วก็นอกจากนี้ครับต้องรอเช็คสภาพความฟิตของปาเป้มาตาซาอีก1ตัวนะฮะแล้วก็ทางด้านของเดสตินีอูโดกีอีก1ตัวด้วยเช่นกันนะฮะตัวนี้นี่ก็ปล่อยยืมอูดิเนเซ่ไปเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับฤดูกาลนี้เรียกกลับมาสู่ทีมอีกครั้งนะฮะก็เหมือนจะได้ใช้งานบ้างนะคู่นี้เป็นคู่เอกครับไปดู line up กันสักหน่อยแล้วกันเนาะครับ11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซครับของปูรอยฮอสซันนะฮะจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นแซมจอห์นสโตนเซนะฮะเป็นโยคิมแอนเดอร์เซนกับมาร์คเกฮีแบ็คขวาเป็นโจเอลวอร์ดแบ็คซ้ายเป็นไทริกมิเชลกลางรับเป็นชิคดูคูเร่กับเจฟเฟอร์สันเลอมา กลางรุก3ตัวเป็นจอร์แดนอายิววิลฮิลแล้วก็ออสเนเอดูอาหน้าเป้าวันนี้ครับต้องใช้ทางด้านของชองฟิลิเป้มาเตต้าเท่านั้นนะฮะ no choice ละไม่มีตัวอื่นแล้วนะครับปกติเจ้าตัวนี้จะลงเป็น super sub นะวันนี้น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงฮะ ส่วนฝั่งตอนแนมฮอสเปอร์ครับของอังเคปอสเตโคกลูวันนี้จะใช้ระบบ 4-3-3 ครับเน้นเกมรุกเกม entertain ผู้รักษาประตูครับจะเป็นทางด้านของจิโมวิคาริโอเซนฮาเป็นคริสเตียนโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแบ็คขวาเป็นเปโดรปอโรแบ็คซ้ายเป็นเดสตินีอูโดกีถ้าฟิตลงสนามได้นะครับกลาง3ตัวครับปาเป้มาตาซาอีบิซูมาเจมแมดิสัน3เกมรุกตัวบนครับเป็นเดยันครูเซฟกี้ซองเฮงมินแล้วก็ริชาริสันนะครับก็ผมว่าโผของสเปอร์ไม่น่าจะผิดจากเนี้ยนะฮะเพราะว่าดูแล้วเป็นชุดใหญ่สุดละแล้ววันนี้เกมบุกมาเยือนพาเลซเนี่ยไม่ใช่งานหมูซะทีเดียวนะยังไงก็ต้องจริงจังกันซะหน่อยพอจะว่าไปแล้วเนี่ยผลงานพาเลซ9นัดที่ผ่านมานะครับชนะ3เสมอ3แพ้3นะคือมันเป็นผลงานที่แบบคละแล้วก็เดาทางลำบากมากอะ่ะ บทจะดีก็ดีไปเลยอ่ะพาเลซนะฮะบทจะวันไหนแย่มันก็แย่ไปเลยอะครับแต่ไอ้หลังสุดเนี่ยมันแย่หน่อยนะเละเหลือเกินนะฮะตัวนิวคาสเซิลกดไปแล้ววันนี้เจอสเปอร์ที่แบบฟอร์มดีกว่านิวคาสเซิลอ่ะผมพูดตรงๆนะอีกทั้ง16นัดหลังสุดครับที่ทั้งคู่เจอกันในพรีเมียร์ลีกครับอยากฟังผลงานไหมพาเลซชนะ1ครับสเปอร์ชนะ13ครับเสมอกัน2เกมครับเป็นไงฮะ head to head สเปอร์กินแหลกเลยนะเราเทียบกับผลการตอนนี้นี่เทียบกันไม่ติดด้วยทั้ง2ทีมครับสเปอร์ช่วงนี้ฮอตนะครับเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบ60ปีฮะตั้งแต่ปีฤดูกาล 1960 ถึง 1961 ครับนี่คือสเปอร์ดีที่สุดในรอบ60ปีผมใช้คำนี้เลยมันต้องมีอะไรที่แบบพิเศษ special มากๆในฤดูกาลนี้สำหรับสเปอร์ผมมั่นใจมากๆนะฟอร์มคงไม่ตกรุ่นมหาราชขนาดนั้นถ้าเริ่มต้นมาได้ดีขนาดนี้นะครับคริสตัลพาเลซวันนี้ผมว่าสู้ไม่ได้ครับและด้วยสภาพความพร้อมทีมที่ก็แย่กว่าด้วยอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าสิ่งเดียวที่ได้เปรียบคือการได้เล่นในบ้านที่เซลเฮิร์สปาร์คเท่านั้นครับนอกนั้นไม่มีอะไรได้เปรียบเลยสเปอร์ตอนนี้เนี่ยสไตล์การทำทีมของอังเคเน้นเกมรุกเกมดุดันด้วยนะครับเน้นเกม entertain ฮะดูแล้วสไตล์การเล่นของสไตล์การคุมทีมของปูรอยน่าจะไม่ทันสมัยเท่าอังเคครับดูแล้ววันนี้น่าจะเสร็จฮะแถมสภาพตัวผู้เล่นก็สู้ไม่ได้ศักยภาพผู้เล่นก็สู้ไม่ได้ด้วยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้สเปอร์น่าจะชนะนะอัตราต่อรองทีมเยือนบุกมาต่อครึ่งควบลูกครับน่าสนใจครับยิงลูกเดียวได้ตังค์แบบนี้ขอลงทุนทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมเยือนนะครับสกอร์ที่คาดครับ2-0ฮะ คราวนี้คู่สุดท้ายครับมาดูคู่แถมกันบ้างครับผมไปที่ฟุตบอลซาอุนะฮะช่วงนี้นี่ผมอินนิดนึงอัลฮิลาลเปิดบ้านเจอกับอัลอาลีครับเจ้าถิ่นอัลฮิลาลตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับ10นัดมี26คะแนนครับยิง27เสีย7นะฮะตอนนี้นี่โอ้โหฟอร์มโคตรดีเลยส่วนทางฝั่งอัลอาลีไม่น้อยหน้านะครับพวกเขารั้งอยู่ที่4ครับ10นัดมี22คะแนนยิง20เสีย14นะครับผมอัลฮิลาลนี่ผลงาน5นัดหลังสุดชนะรวดนะครับผมต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ตั้งแต่เล่นมาพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะหนักไปทางชนะครับมีเสมอแค่นัด2นัดเท่านั้นเองครับเกมล่าสุดนี่ถล่มมุมไบซิตี้ฮะในฟุตบอล AFC Champions League ไป 6-0 ผมไปไล่ดูนะผลงานอัลฮิลาลเนี่ย6เกมหลังสุดเนี่ยชนะรวดแถมไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวเลยนะถือว่าฟอร์มโคตร perfect เลยซึ่งไปดูรายชื่อนักเตะก็ไม่สงสัยแหละสตาร์เต็มทีมนะครับคราวนี้มาดูทางฝั่งอัลอาลีทีมเยือนกันบ้างต้องบอกว่าไม่น้อยหน้าและช่วงนี้ก็กำลังขาขึ้นเหมือนกันนะ5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ครับโดย4เกมหลังพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับรวมไปถึงเกมที่น่าประทับใจมากคือการบุกไปเอาชนะอัลอิติฮัดได้1-0นะครับผมอัลอิติฮัดนี่มีทางด้านของคาริมเบนเซม่านะกับเอ็นโกโลกองเต้ด้วยถือว่าไม่ธรรมดานะครับบุกไปเอาชนะได้ซึ่งความน่าสนใจของทั้ง2ทีมวันนี้นะก็คือว่าเราจะได้เห็นผู้เล่นในระดับอดีตสตาร์ของ5ลีกดังยุโรปเนี่ยลงสนามกันเพียบครับทางฝั่งอัลอาลีเห็นฟอร์มอย่างนี้นี่เงียบๆอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยหวือหวาแต่มีสตาร์นะแผงเกมรุกนี่พวกเขามีโรเบโตเฟอร์มิโน มีอเล็กซานแม็กซิแมงแล้วก็มีริยาดมาเลสนะครับแถมกองกลางเนี่ยยังมีทางด้านของแฟรงค์เคซี่ด้วยนะกองกลางไอวอรี่โคสนะครับที่ย้ายมาจากบาร์เซโลนานะครับผมใช้เงินไปไม่น้อยเหมือนกันนะฤดูกาลนี้สำหรับทางฝั่งอัลอาลีส่วนทางฝั่งอัลฮิลาลนี่ผมตามอยู่หลายแมตช์ละนะฮะผมกองหน้านี่ก็อเล็กซานดรามิโตวิชนะครับตรงกลางก็มีเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชครับกองหลังมีทางด้านของคาริดูคูลิบาลีแล้วก็ยังมีทางด้านของรูเบนเนเบสอีกด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยผู้เล่นท้องถิ่นเนี่ยก็เป็นทีมชาติซาอุตัวหลักๆแทบทั้งสิ้นนะอย่างเจ้าเบอร์ 29 อ่ะซาเลมอัลดอซารีนะฮะตัวนี้เล่นโคตรดีเลยก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ครับแล้วก็เป็นทีมเต็งแชมป์ของฤดูกาลนี้ด้วยนะฮะทั้งในลีกซาอุแล้วก็ในฟุตบอล AFC Champions League อีกต่างหากนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยการเจอกับอัลอาลีผมบอกเลยว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายนะฮะผมอัลอาลีเนี่ยคือช่วงหลังฟอร์มดีมากๆครับแม้ว่าโรเบโต เฟอร์มิโนเนี่ยจะไม่ได้ยิงประตูมา3เกม4เกมติดแล้วนะนับตั้งแต่ที่ทำแฮตทริกได้ในเกมแรกนะครับแต่ว่าเล่นมีประโยชน์มากกับเพื่อนนะครับผมคือมันลงมาสร้างความสมดุลได้อะแล้วอัลอาลีเป็นทีมหนึ่งที่ผมมั่นใจเลยว่าวันนี้อัลฮิลาลเจอจะไม่ได้ครองบอลแล้วแบบกดใส่อยู่ทีมเดียวผมพูดเลยวันนี้เล่นได้สูสีแน่ๆอีกทั้งอัลฮิลาลเนี่ยก็มีเกมยุโรปที่ผ่านมาค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยน่าจะมีอาการเหนื่อยล้ากันพอสมควรนะถ้าเกิดไม่มีการ rotation ผู้เล่นเลยเนี่ยผู้เล่นเหนื่อยล้าแต่ถ้าเกิดสมมติมีการ rotation ผู้เล่นเมื่อไหร่แน่นอนศักยภาพทีมครับตัวจริงตัวสำรองทดแทนกันไม่ได้ drop ชัวร์ๆครับต่างกับอัลอาลีที่สามารถใส่เต็ม max ได้ในวันนี้ครับและอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมมองคืออัตราต่อรองครับอัลฮิลาลต่อแพงเกินไปอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะวันนี้อัลอาลีผมว่าบุกมาเสมอพนันไหม แล้วก็เชื่อว่าถ้าแพ้ก็แพ้แค่ลูกเดียวครับไม่แพ้ขาดแน่ๆด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ด้วยตัวผู้เล่นแบบนี้นะโอ้สนุกสนานครับอาจจะมีสกอร์สูงให้เห็นนะคู่นี้ผมฝากไว้2บินเลยสำหรับคู่นี้นะครับอยู่รองอัลอาลีทีมเยือนราคาลูกควบลูกครึ่งพุ่งด้วยสกอร์สูงไปเลยนะครับใครที่อยากเชียร์บอลแบบนอกกระแสนะฮะคู่นี้ผมจัดให้ครับ และทั้งหมดนี้ครับคือฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่27 ตุลาคมที่เอามาฝากกัน4คู่นะครับคู่แรกครับอยู่ทีมเยือนไมล์05ราคาเสมอคู่ที่2นะครับอยู่ต่อกีโรนาเจ้าบ้านครึ่งลูกคู่ที่3ครับอยู่ต่อทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ราคาครึ่งควบลูกคู่สุดท้ายครับบอลซาอุอยู่รองอัลอาลีราคาลูกควบลูกครึ่งตามด้วยสกอร์สูงนะครับทีเด็ดวันนี้ผมมีชอบอยู่ตัวหนึ่งนะขอชั่งใจนิดนึงถ้าอยากรู้ตามมาได้ที่ไลน์ @บอม88ละกันนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์โอ้โหบอลเพียบฮะรอเจอกันได้เลยนะครับทางช่อง YouTube ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ